สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นิดจะมาตัดใบเคลตัวนี้นะใบเคลตัวนี้เอาไปปั่นดูค่ะ ตัวนี้นะคะมันก็ยังไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ว่านิดว่ามันเอาไปปั่นได้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนู ผักผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผักเคลนะคะเขาบอกว่าเป็นผักที่ได้รับฉายาว่าเป็น superfood เลยนะ เนื่องจากว่ามีคุณค่าทางอาหารมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ซึ่งนะคะผักเคลนี่นะคะจะมีวิตามิน เอ แล้วก็วิตามิน ซี ที่สูงนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ นี่เลยข้อดีของเขามีเยอะมากเลยนะคะ และเขาก็นิยมเอามาทำเป็นแบบกินสลัดแบบสดๆนะคะ หรือว่าส่วนมากนะคะก็จะมาปั่นเป็นสมูทตี้ไว้ทานค่ะ เพราะว่าเพื่อจะได้กินง่ายนะคะ อันนี้นะคะนิดก็จะเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ค่ะ เพราะว่าจะได้กินง่ายทานง่ายนะคะ ผักเคลตัวนี้นะคะ อายุก็ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ก็ยังใบไม่ใหญ่มากนะคะ แต่นี้ก็ว่าจะลองเอาไปปั่นดูค่ะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะปั่นได้นะคะ ผสมกับผลไม้แล้วก็ผักที่มีอยู่นิดหน่อยค่ะ อันนี้คือผักแคลที่เราเก็บมาได้นะคะ ก็จะได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าผลผลิตเรามีไม่เยอะนะคะ เราจะเอาผักที่เรามีอยู่แล้วก็ผลไม้ที่เรามีอยู่มา ผสมอีกทีนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะปลอดพิษปลอดสารพิษนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีเชื้อโรคที่ปนมากับผักอยู่นะคะ ต้องล้างแล้วก็แช่ แช่ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อที่จะให้มันสะอาดดีๆนะคะ เพราะว่าเรากินสดนะ นี่คือผลไม้ที่นี่จะผสมเข้าไปนะคะ ก็จะมีผลไม้ต่างๆมากมายเลยนะคะ แต่ว่าก็จะเน้นผักซะส่วนใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ผักสลัดนะคะ เป็นผักสลัดปลอดสารพิษที่เราได้มาจากตลาดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นแม่จะเริ่มปั่นนะคะ ก็คือจะใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผลไม้ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่นมอัลมอนด์เข้าไปนะคะ เพราะว่ามันจะได้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ใช้อัลมอนด์นมสูตรนี้นะ อร่อยไหมไม่รู้แต่มีประโยชน์ค่ะ ก็ไม่ได้แย่นะคะ กินได้